สัญกรณ์ผลรวมของไอน์สไตน์หรือ Einstein Summation Convention ซึ่งในการเรียนขั้นสูงๆขึ้นไปเราก็จะชอบใช้สัญกรณ์ผลรวมของไอน์สไตน์อย่างเช่นในวิชาแม่เหล็กไฟฟ้าบางทีเราก็ใช้อัน Einstein Summation Convention เหมือนกัน ซึ่งมันก็คือ notation ที่เขียนโดยอย่างย่อที่ใช้ในพวกคณิตศาสตร์และฟิสิกส์เพื่อที่จะ simplify ทำให้เป็นอย่างง่ายของสมการเทนเซอร์โดยลดการเขียนเครื่องหมาย summation แล้วก็เขียน index notation แทนอธิบายทาง index notation แทน ซึ่งจริงๆ แล้วมันจะมีทั้ง subscript แล้วก็ superscript ใน Einstein summation แต่อันนี้ให้เราเข้าใจเรื่องพื้นฐานก่อน เราก็จะเอาตัวอย่างมาง่ายๆในพวก Euclidean space ที่มันเขียนได้อย่างเข้าใจง่ายๆ อย่างเช่น เรามีเวกเตอร์ v อยู่ ซึ่งเวกเตอร์ v เนี้ยมันอยู่ใน Euclidean space ก็คือสามมิติก็จะมีแกน x แกน y แกน z นั้นเวลาเขียนเวกเตอร์ v จริงๆมันก็คือ องค์ประกอบของ vx แล้วก็มี unit vector x บวก vy unit vector y แล้วก็บวก vz unit vector z ซึ่งเราสามารถเขียนแบบ summation ได้ก็จะเป็นเวกเตอร์ v เนี่ยก็จะเป็น summation ตั้งแต่ k เท่ากับ 1 ถึง 3 แล้วก็ vk แล้วก็ unit vector ek ซึ่งถ้าเราจะเขียน Einstein summation เนี่ย เราก็จะเขียนแค่ vk แล้วก็ unit vector ek แค่นี้เอง อันนี้ก็คือ Einstein summation ซึ่งจะเห็นว่ามันเขียนได้ย่ออย่างมากเลยจากบรรทัดแรกมาบรรทัดที่3คือ Einstein summation อันนี้ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆ โอเค หรือการคูณกันของแมทริกซ์3คูณ3ก็ได้ ซึ่งถ้าเราเขียนมันก็คือการ Cij เนี่ยก็คือเท่ากับ ai 1 b 1 j บวก ai 2 b 2 j บวก ai 3 b 3 j จะเห็นว่าเราสามารถเขียนในรูปของ summation ปกติพื้นฐานได้ก็เป็น summation ของ k ก็คือ aik b kj ซึ่งถ้าจะเขียนเป็น Einstein summation ก็จะเขียนเหลือแค่ aik bkj แค่นี้เอง ก็จะเห็นว่ามันจะช่วยการลดรูป แล้วเขียนได้รวดเร็วขึ้นมาก อันนี้ก็เป็นเรื่องพื้นฐานของ Einstein summation convention จริงๆ ยังมี ถ้าเจาะลึกเข้าไปก็จะมีรายละเอียดมากกว่านี้อีก อันนี้เป็นแนวคิดคร่าวๆพื้นฐานของ Einstein summation convention ครับ